รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาเท่าเก๋งมาแล้ว ป้ายแดงขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสามพัน มาที่เพชรยนต์ตอนนี้ราคาหายไปมากกว่า เจ็ดแสน กับ Isuzu Mu เซเว่น นะคะ ตัวนี้ สามจุดศูนย์ ตัว Primo Super Titanium นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาดีมากๆคุณพี่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ ได้เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งในงบแค่ สามแสน กลางๆเท่านั้นนะคะคุณพี่ ออปชั่นตัวนี้จัดเต็มนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบว่าฮอตฮิตเลยนะคะ คุณพี่ค่ะ ตั้งแต่รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งของ Isuzu ออกมานะพี่ ล้อแม็กนี้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ลายเท่ๆเลยค่ะ คุณพี่ขาสภาพสวยหูกระจกด้านข้างเป็นโครเมียมนะคะ ติด rack หลังคามาด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ และก็นี่โลโก้ด้านท้ายตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นซูเปอร์ไทเทเนียมแน่นอนนะคะ คุณพี่ขาและป้ายกรุงเทพมหานครนะ ตัวพรีโมเนี่ยหายากมากเลยนะคะ ลองดูด้านในคุณพี่สภาพด้านในสวยปิ๊งเลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ กว้างขวางมากคุณพี่เป็นรุ่นที่น่าสะสมเลยนะ สายแคมปิ้งก็ควรจะใช้ได้เลยนะคุณพี่คะคอนโซลด้านหน้าจะเป็นลายไม้นะคะคุณพี่เกียร์ออโต้อีกต่างหากคุ้มมากๆคุณพี่ซื้อสดรับรถได้เลยนะคะคุณพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนกำลังตามหาสเปคนี้อยู่นะ สนใจกดติดตาม inbox ส่งเบอร์มาได้เลยจ้า